สวัสดีครับ นี่ก็มาเป็นการ spoil ท้าวแชร์นะครับ หายนะครับ ชื่อเขาท้าวแชร์ชื่อนิภาวรรณ หมวดทองนะครับ น่าจะชื่อนี้เพราะว่าผมโอนตังค่าแชร์ทุกครั้งเข้าบัญชีนี้ทุกครั้งเลยครับ ชื่อเล่นชื่อท้าวแชร์เขาชื่อฝนนะครับ หน้าตาดีนะครับ โปรไฟล์ดีนะครับ แต่ตอนนี้ปิดเฟซไปแล้วนะครับ แล้วก็ แชร์ผมอะส่งมา ตรงทุกงวดนะครับ แต่ตอนนี้มันใกล้จะจบวงแล้ว ถ้าแชร์เสือกหายคราวนี้ก็เก็บมันเองในกลุ่มนะครับ ที่ผมได้มาทำคลิปวันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ดูช่วยติดตามนะครับ ช่วยบอกเขาหน่อยนะครับ ว่าช่วย รับผิดชอบจ่ายตังค์ให้ผมด้วยนะครับ แต่ว่าตังค์ไม่เยอะนะครับ <laughs> หมื่นเดียวครับ มาดูตารางแชร์ครับเนี่ยก็เป็นตารางย่อยๆนะครับนี่ผมแคปมาให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูนะก่อนนะครับ เนี่ยก็จะจบแล้ว ก็คือวันที่ห้าเดือนสี่ ปีหกสามนะครับหมื่นสุดท้ายนะครับ จะจบแล้วครับ ต้อง นี่ครับท้าวแชร์หายนะครับ ครับ นี่เป็นรูปบัญชีที่เคยโอนเข้าไปนะครับ นี่เป็นเบอร์โทรเขานะครับ นี่ครับบัญชีกสิกรนะครับศูนย์ สาม เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ นิภาวรรณหมวดทองนะครับ บ้านเขาเขาก็คือชื่อ ชื่อฝนนะครับ อยู่กระบี่นะครับ อยู่แถวโพเลียงเห็นตอนหลังๆแบบ น่าไปเปิดร้านตัดผมอยู่หรือเปล่าแถวเหนือคลองผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ผมก็ต้องทำคลิปไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าที่ผมทำนี้ไม่ได้เจตนาอยากว่าเขานะครับ เพราะตังสำหรับแค่นี้ บางคนอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ มันคือตังทั้งหมดที่ผมมีนะครับ มันคือตังทั้งผมทั้งหมดที่ผมมีนะผมเลยจำเป็นต้องแบบ spoil ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ไม่ได้ spoil หนังนะครับเนี่ย เพื่อนอย่างงงนะครับ spoil ท้าวแชร์หายเดี๋ยวติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ต่อจากนี้เดี๋ยวเพื่อนๆดูต่อนะครับ